บทที่สี่สิบหกแยกบ้านตอนปลาย เมื่อได้ยินข่าวนี้สำหรับซูหยวนอันแล้ว เปรียบดั่งฟ้าผ่าแสกหน้าที่แท้เขาก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆดังนั้นจึงทำกับเขาเช่นนี้อย่างนั้นหรือเขามองผู้เฒ่าซูกับหยางซื่อจากนั้นก็มองซูหยวนกัวและซูหยวนหมินยามนั้นพวกเขาก็จำเรื่องราวได้แล้ว ดังนั้นเรื่องนี้พวกเขาเองก็รู้ด้วยใช่หรือไม่แต่สีหน้าของทั้งสองคน บอกซูหยวนอันว่าพวกเขาไม่รู้ผู้ใหญ่บ้านพูดต่อเรื่องนี้มีแต่ข้ากับสามีภรรยาซูที่รู้ปิดมานานหลายปีขนาดนี้วันนี้ที่พูดออกมา ก็เพราะพวกเจ้าทำเรื่องราวให้มันลุกลามใหญ่โตเกินไปเขามองผู้เฒ่าซูแล้วพูดว่าน้องซูเจ้าก็เป็นผู้อาวุโสในหมู่บ้านข้าเองก็จะไม่พูดอะไรเยอะแล้ว ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นห่วงหยวนอัน ในเมื่อวันนี้คุยกันชัดเจนแล้ว ก็แยกบ้านกันเถอะ ในใจผู้ใหญ่บ้านก็รู้สึกเหนื่อยหน่ายเช่นกันเขาเองก็ถือว่าเป็นคนที่เห็นซูหยวนอันเติบโตมา เรื่องที่คนตระกูลซูทำเขารู้ดีทุกอย่างเขาเคยคิดจะรับซูหยวนอันมาที่บ้านตัวเอง แต่ทำแบบนั้นก็ไม่สมเหตุสมผล ในเมื่อตอนนี้ซูหยวนอันจะแยกบ้านเขาจึงได้แต่ช่วยเขาพูดอีกแรง ได้จะแยกก็ได้ แต่พวกเขาต้องออกไปตัวเปล่า อะไรก็เอาไปไม่ได้ ซูหยวนหมินรีบพูดขึ้นทะเลาะกันมาครึ่งวันแต่ในเมื่อซูหยวนอันไม่ใช่พี่น้องแท้ๆของเขางั้นเขายังมีอะไรที่ต้องกังวลอีกใช่แล้ว ก็ต้องเอาเงินมาให้อีกหนึ่งร้อยตำลึงถือว่าเป็นค่าข้าวที่เลี้ยงดูเขามานานขนาดนี้อย่างซื่อพูดต่อติงหวันอึ้งอยู่กับที่หนึ่งร้อยตำลึงหรือถูกปล้นก็ยังไม่ได้ปล้นกันขนาดนี้เลยหนึ่งร้อยตำลึงก็หนึ่งร้อยตำลึงซูหยวนอันพูดขึ้นทันที ขอบคุณท่านลุงท่านป้าที่ดูแลหยวนอันมาหลายปี พูดจบก็หยิบตั๋วเงินหนึ่งร้อยตามลึงจากในอกเสื้อส่งให้กับผู้เฒ่าซูที่วันนี้เขากลับมา ตอนแรกก็ตั้งใจจะเอาเงินมาให้ผู้เฒ่าซูอยู่แล้วแต่กลับนึกไม่ถึงว่าเงินก้อนนี้จะให้ออกไปวิธีนี้ผู้เฒ่าซูไม่ได้รับตั๋วเงินของเขาหากแต่ถอนหายใจด้วยความรู้สึกจนปัญญาว่าหลายปีมานี้พวกข้าเองก็ผิดต่อเจ้า หวังว่าหลังจากนี้เจ้าจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้เงินนี้พวกข้าไม่เอาแล้ว ทำไมไม่เอาอย่างซื่อรีบแย่งตั๋วเงินมาเอาตั๋วเงินซุกไว้ในอกเสื้อไปพลางพูดไปพลางว่าเงินตั้งหนึ่งร้อยตำลึงเจ้าไม่เอาข้าเอาเองเจ้าผู้เฒ่าซูเห็นท่าทาง ของหยางซื่อแบบนั้นก็ส่ายหน้าระอาใจซูหยวนอันขอบคุณผู้ใหญ่บ้าน จากนั้นก็จูงติงหวันไปที่กระท่อมหยิบพวกเข็มกับด้าย ที่ติงหวันทิ้งไว้แล้วรีบนั่งรถม้ากลับไปยังเมืองชิงเหอพ่อแม่ของเขาตายแล้วแม้แต่ป้ายวิญญาณก็ไม่มีเขาจะต้องไปดูที่ป่าช้าเสียหน่อยผู้ใหญ่บ้านส่ายหน้าเดินออกจากบ้านซูเหลือเพียงผู้เฒ่าซูที่ถอนหายใจและหยางซื่อที่ถือตั๋วเงินยิ้มโง่งมกับซูหยวนหมินสำหรับซูหยวนกัวแล้ว เขาเองก็นึกไม่ถึงว่าจะมีจุดจบเช่นนี้ในใจรู้สึกไม่พอใจแต่ต่อหน้าคนอื่นก็ยังถอนหายใจเช่นกันไม่ช้า ข่าวที่ซูหยวนอันไม่ใช่ลูกแท้ๆของผู้เฒ่าซูและการแยกบ้านของพวกเขาก็แพร่ไปทั่วทั้งหมู่บ้านทุกคนนินทากันอีกครั้งบ้างก็พูดว่าผู้เฒ่าซูไร้หัวใจบ้างก็พูดว่าซูหยวนอันสมควรโดนแล้วก็มีบ้างที่พูดว่าเป็นติงหวันที่สร้างความเดือดร้อนต่างคนต่างพูดกันไปต่างๆนานาแต่เสียดายที่เรื่องเหล่านี้ซูหยวนอันและติงหวันไม่ได้ยินอีกแล้วพวกเขาเตรียมจะซื้อบ้านหลังหนึ่งในเมืองไม่กลับไปที่หมู่บ้านชิงเหออีก สามีภรรยาผู้ดูแลหลิวรู้ข่าวที่พวกเขาแยกบ้านกัน ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ บอกว่าจะไปคุยกับผู้เฒ่าซูให้รู้เรื่องถ้าไม่ใช่เพราะมีหลายคนช่วยกันรั้งไว้เกรงว่าจะไปหมู่บ้านชิงเหอนานแล้วหลานฮวารู้ข่าวก็เล่าให้ผู้เฒ่าติงฟังผู้เฒ่าติงยิ่งโกรธจนกระอักเลือด หมดสติไปสักพักทำเอาคนในบ้านตกใจคิดว่าเขาด่วนจากไปเสียแล้วหลังตื่นมา ก็ด่าผู้เฒ่าซูไม่ใช่คนตลอดหนามซ้ำยังพูด อีกว่าหลังจากนี้จะไม่ยุ่งกับตระกูลซูอีกทุกคนฟังแล้วก็ไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องให้ดีเรื่องการแยกบ้านจึงจบลงติงหวันและซูหยวนอัน หาบ้านไปพลางทำงานที่ร้านปักเย็บไปพลาง ราวกับว่าไม่เคยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหากแต่ในบ้านมีป้ายวิญญาณสองป้ายเพิ่มขึ้นมาบทที่สี่สิบเจ็ดย้ายบ้านใหม่หยวนอัน บ้านที่เจ้าให้ข้าหานั้นได้เรื่องแล้ว ผู้ดูแลหลิวเดินเข้ามาในร้านปักเย็บด้วยสีหน้าดีใจแล้วพูดขึ้นอยู่ตรงข้ามบ้านข้าเองจริงหรือตอนแรกติงหวันจะเอางานปักให้คุณนายหลิวดู พอได้ยินข่าวนี้ อารมณ์เศร้าหมองที่กินเวลามาหลายวันจู่ๆก็ดีขึ้นมาทันตาผู้ดูแลหลิวพยักหน้ายิ้มพูดว่าจริงแท้แน่นอนจะว่าไปก็บังเอิญเหมือนกัน ข้าหามาอยู่หลายวันตอนที่กำลังเตรียมจะกลับก็เจอกับลุงติงที่อยู่ตรงข้ามบ้านข้าเขาบอกว่าลูกชายลูกสะใภ้จะรับเขาไปอยู่ในเมืองจึงคิดจะขายบ้านหลังนี้ข้าได้คุยตกลงกับเขาเล็กน้อย ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตำลึงเป็นบ้านเล็กๆทางเข้าเดียว ในบ้านมีครบทุกอย่าง ราคาก็สมเหตุสมผลจึงให้เขาเก็บเอาไว้ก่อนรอข้าพาพวกเจ้าไปดูถ้าพอใจ พวกเราก็ซื้อเอาไว้จะได้ไม่ต้องมีปัญหาทีหลัง ได้เลยข้าทำงานเสร็จแล้วจะไป อาหวันเจ้าก็ไปดูด้วยกันสิซูหยวนอันเร่งงานในมือให้เร็วขึ้น พลางพูดกับติงหวันได้ข้าไปบอกทุกคนก่อนแล้วก็ไปกันได้เลย ตอนเที่ยงพวกเขาหาเวลาว่างไปที่บ้านลุงคนนั้นพอเข้าประตูไป ก็เห็นเรือนหลักที่กว้างขวาง ซ้ายขวาต่างมีห้องปีกอีกสองห้อง ในลานบ้านปลูกดอกไม้ต้นไม้ไว้ไม่น้อย ตรงกลางมีศาลาเล็กๆไว้ใช้พักผ่อนชายชราผมขาวคนหนึ่งนั่งตัวตรงอยู่ในศาลาเหมือนกำลังรอพวกเขาอยู่ ชายชราคนนั้นอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว ในยุคสมัยนี้ก็ถือว่าเป็นคนอายุยืนแล้วติงหวันเอางานปักในมือส่งให้กับคุณนายหลิวก่อนจะหันหลังเดินเข้าไปหลังร้านไม่รู้ว่าทำไมติงหวันยิ่งมอง ก็ยิ่งรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เหมือนกับบ้านหลังเล็กที่นางเคยอาศัยอยู่กับคุณปู่คุณย่าเมื่อชาติก่อนแม้แต่ศาลานี้ก็เหมือนอีกเช่นกันลุงติงให้ท่านรอนานแล้วผู้ดูแลหลิวเดินเข้าไปเรียกหูของลุงติงไม่ค่อยดีเขาจึงต้องเพิ่มเสียงดังขึ้นอีก ติงหวันที่กำลังมองดูรอบๆบ้านหลังนี้พอได้ยินเสียงที่เรียกคำว่าลุงติงก็อึ้งไปเล็กน้อยจากนั้นก็ตั้งสติแล้วเดินตามซูหยวนอันเข้าไป ท่านลุงสองคนนี้ก็คือสามีภรรยาที่ข้าได้บอกท่านไว้นี่คือซูหยวนอัน ส่วนนี้ติงหวันพวกเจ้ามาแล้วเข้ามานั่งคุยกันก่อนสิการเคลื่อนไหวของผู้สูงวัยทั่วไปค่อนข้างเชื่องช้าอยู่บ้างแต่คนผู้นี้ดูแล้วมีชีวิตชีวาแววตาก็มีพลังยิ่งซูหยวนอันเพิ่งจ่ายเงินไปได้โฉนดมา ฝั่งนั้นก็มีคนมาถาม ว่าบ้านหลังนี้ขายหรือไม่ติงหวันแอบรู้สึกโชคดีที่มาได้เวลาไม่ได้พลาดบ้านหลังเล็กนี้ที่ไม่ต่างจากชาติก่อนคนทั้งงดหมดเข้าไปนันงอแล้วเอ่ยเข้าเรือองค์ทันทีแต่เพราะหูของลุงติงประโยคหนึ่งงอต้องพูดอยู่หลายรอบแต่ก็ถือว่ายังดีแม้จะสะดุดอยู่บ้างแต่ก็ตกลงกันได้ในทีสุด วันนั้นลุงติงก็ถูกลูกชายมารับตัวไปติงหวันและซูหยวนอันเอง ก็ไม่ได้รีบเข้ามาอยู่พวกเขาเก็บกวาดในบ้านนอกบ้านทั้งหมดรอบหนึ่งเอาของที่ไม่ใช้หรือหลังจากนี้ก็น่าจะไม่ได้ใช้ย้ายออกมาวางไว้ที่เก็บฟืนทำเป็นเชื้อเพลิง จากนั้นก็ไหว้วานให้ผู้ดูแลหลิวหาช่างไม้ ที่ดีที่สุดในเมืองทำโต๊ะเตียงเก้าอี้ชุดใหม่ยุ่งยุ่งกันอยู่อีกหลายวันรอทุกอย่างพร้อมพวกเขาถึงย้ายเข้ามาอยู่ บ้านหลังใหม่ติงหวันยืนอยู่ในลานบ้านดูบ้านที่ถูกนางจัดเตรียมจนเหมือนกับชาติก่อนรู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก นับแต่นี้ไปที่นี่จะเป็นบ้านของนางแล้ว นางและหยวนอัน ยังมีลูกๆของพวกเขาก็จะอยู่ที่บ้านหลังเล็กนี้ตลอดไปใจลอยอะไรอีกแล้วซูหยวนอันถือข้าวปลาเข้ามาจากข้างนอก ก็เห็นติงหวันเหม่อลอยอยู่ตรงนั้นเขายิ้มจนใจตั้งแต่ที่พวกเขาซื้อบ้านหลังนี้มาติงหวันก็ยืนเหม่อลอยอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเป็นประจำเหมือนอย่างตอนนี้อีกทั้งบางทียังยิ้มอย่างไม่มีสาเหตุรอยยิ้มนั้นคล้ายกับกำลังรำลึกถึงอะไรบางอย่างเขาเคยถามอยู่หลายครั้งแต่ติงหวันก็แค่ยิ้มแล้วไม่ตอบเขาเองก็ไม่ถามอีกไม่มีอะไรเจ้ากลับมาแล้วหรือติงหวันได้สติหันมาเห็นเขาเข้าก็ยิ้มแล้วพูดขึ้นอืมทำอาหารให้เสร็จก่อนเถอะพวกพี่หลิวกำลังจะมาแล้วยังมีพี่ใหญ่กับพี่สะใภ้ใหญ่ของเจ้าอีก ได้ บทที่สี่สิบแปดฝาแฝดครบเดือนพริบตาเดียวก็ถึงปลายฤดูใบไม้ร่วงอีกแล้วอากาศเย็นลงเรื่อยๆถึงแม้จะยังไม่เข้าหน้าหนาว แต่ก็เรไม้เอกมอม้ามีคนสวมเสื้อกันหนาวพ่ายแล้ววันนี้เป็นวันครบเดือนของเด็กทั้งสองคนของตระกูลซุนติงหวันลาหยุดกับคุณนายหลิวแล้วตามซูหยวนอันไปที่หมู่บ้านชิงเฟิงที่บ้านตระกูลซุน ทั้งในทั้งนอกได้แขวนผ้าไหมสีแดงอยู่เต็มบรรยากาศรื่นเริงยิ่งกว่าตรุษจีนเสียอีกติงเฉียวยืนอยู่ตรงประตูรอพวกติงหวันทั้งสองคนซุนอียุ่งจนตัวเป็นเกลียวที่ลานบ้านติงอวีก็อุ้มเด็กทั้งสองคนออกมาให้ทุกคนดูอย่างยากจะได้เห็นเหยาซื่อแต่งตัวประณีตเรียบร้อยสนทนากับผู้เฒ่าผู้แก่ จากในหมู่บ้านหลายคนอยู่ในบ้านบนใบหน้าทุกคนล้วนประดับด้วยรอยยิ้มไม่ว่าจะจริงใจหรือแกล้งทำแม้แต่ผิงต้าจู้ก็ยังมา แต่แค่ไม่เห็นหวังซื่อและหวังเอ้อโกจากบ้านนางเท่านั้น แน่นอนว่าเป็นอย่างที่คิดตระกูลซูก็มีคนมาเช่นกัน แต่ว่าผู้ที่มาคือซูหยวนกัวเขามาส่งของเล็กน้อยแล้วก็ไปเลย แม้แต่ข้าวก็ไม่อยู่กินซูหยวนอันส่งเขาไปถึงหน้าหมู่บ้าน แล้วถามถึงสถานการณ์ที่บ้านในตอนนี้สีหน้าของซูหยวนกัวผิดสังเกตกระนั้นก็เล่าเพียงเรื่องเบาเลี่ยงเรื่องหนักของที่บ้านแล้วก็จากไปถึงแม้ซูหยวนอันจะรู้สึกแปลกแต่ก็ไม่ได้ถามมาก ในใจกลับคิดว่ารอให้ฝั่งนี้ยุ่งเสร็จแล้วจะไปเยี่ยมถ้าช่วยได้ก็จะช่วยถือว่าตอบแทนบุญคุณที่เลี้ยงดูเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมาพี่รองตั้งชื่อให้เด็กสองคนหรือยังเจ้าคะ ในบ้านติงหวันมอง สองพี่น้องที่เป่าฟองอากาศในอ้อมแขนในใจรู้สึกอบอุ่นเหลือประมาณเมื่อไหร่นางถึงจะได้มีลูกของตัวเองหนอ ได้แล้ว พี่เขยเจ้าเป็นคนตั้งให้ติงอวีอุ้มเด็กด้วยสีหน้าเปี่ยมสุขลูกชายชื่อเย่าเย่าเย่าจากเย่าเหยียนลูกสาวชื่อเหยาเหยาคำพ้องเสียงของเหยาเถียวเป็นอย่างไรใช้ได้หรือไม่ซุนอีเคยเรียนที่สามนักศึกษามาหลายปีชื่อที่ตั้งให้ลูกนั้นจึงยังฟังดูดีกว่าเทียบกับพวกเออโกเอยโกต้านเอยดีกว่าเยอะติงหวันพยักหน้ายิ้มพูดว่าพี่เขยเก่งหน้า เขาเก่งอะไร ก็แค่เคยเรียนหนังสือมาไม่กี่ปีเท่านั้นเอง ต้องเป็นเจ้าอัน บ้านเจ้าสิถึงเรียกว่าเก่ง ทั้งล่าสัตว์เป็นทำการค้าเป็นอ่านออกเขียนได้ใครไม่อิจฉาเจ้าบ้างติงอวีผู้สับยอก นางเองก็แอบอิจฉาติงหวันอยู่เล็กๆถึงแม้ว่าซุนอี ก็ไม่เลวแต่ก็มักจะมีคนเอามาเทียบ พูดกันมากเข้า นางก็พลอยจำ ติดอยู่ในใจไปด้วยติงหวันยิ้มด้วยท่าทางเขินอาย ถึงแม้ว่าคนที่ถูกชมจะไม่ใช่นาง แต่นางก็ยังดีใจมากอยู่ดีเสี่ยวอวีพูดอะไรอย่างนั้นเกรงว่าถ้าน้องเขยได้ยินเข้าจะหาเรื่องยุ่งยากให้เจ้าเอาน่าสิ หลานฮวาลูบท้องน้อย ที่นูนขึ้นมาน้อยๆแล้วเอ่ยยิ้มยิ้ม ติงอวีเบ้ปาก พูดว่าเขากล้าหรือ ข้าไม่ไปหาเรื่องเขาก็ไม่เลวแล้ว พี่เสี่ยวอวีหรือทำไมถึงต้องหาเรื่องพี่ซุนด้วยเขารังแกท่าน กุ้ยฮวาที่เล่นอยู่กับเย่าเย่าเงยหน้าถามขึ้น ติงอวีหน้าแดงขึ้นมาทันที พูดเสียงอ้อมแอมว่าไม่มีอะไร ติงหวันและหลานฮวาสบตากันแล้วหัวเราะขึ้นมา กุ้ยฮวาที่เพิ่งจะมั่นหมายไป นางเงยหน้ามอง ทั้งสามคนอย่างไม่เข้าใจไม่เข้าใจว่าพวกนางหัวเราะอะไรกัน หลังจากบ่นอยู่เล็กน้อยก็เล่นกับเย่าเยาต่อ หัวเราะอะไรกันติงอวีหน้าแดง ก้มหน้ามองท้องน้อยของติงหวันแล้ว พูดว่าอย่าหัวเราะข้า เสี่ยวหวันอาการป่วยของเจ้าก็ดีขึ้นมานานขนาดนี้แล้วทำไมยังไม่มีวี่แววเลยเล่าหรือว่า นางยังไม่ทันพูดจบติงหวันก็หน้าแดงตัดบทนางว่า ยังอีกนาน ข้าเพิ่งหายนานแค่ไหนกันเชียวไม่รีบอ๋อไม่รีบ ติงอวีจงใจลากเสียงยาวยิ่งทำเอาติงหวันขวยเขินเข้าไปอีกหลานฮวาทนไม่ไหวหัวเราะออกมา ทำเอากุ้ยฮวา ตกใจเกือบตบถูกหน้าเย่าเย่า บทที่สี่สิบเก้าซูหยวนหมินจะแต่งเข้าบ้านฝ่ายหญิงกลับมาจากหมู่บ้านชิงเฟิงซูหยวนอันก็หาเวลาไปที่หมู่บ้านชิงเหอรอบหนึ่ง เพื่อไปเยี่ยมผู้เฒ่าซูและหยางซื่อหากแต่ตอนกลับมาสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีนัก ติงหวันที่กำลังเตรียมถ้วยชาม จะกินข้าวเห็นเขาเข้าบ้านมาด้วยสีหน้าบูดบึ้ง จึงอดถามด้วยความแปลกใจไม่ได้ ว่าหยวนอันเป็นอะไรไปหรือหรือว่าที่บ้านเกิดเรื่องอะไรขึ้น พี่ พี่รองเตรียมจะแต่งงานแล้ว แต่งงานหรือ นั่นเป็นเรื่องดีมิใช่หรือ แต่ว่าแม่นางบ้านไหน ถึงได้มีตาหามีแววไม่เช่นนี้แต่งงานกับคนอย่างซูหยวนหมินเสียได้ แน่นอนว่าคำพูดนี้ติงหวันเพียงพูดอยู่ในใจเท่านั้นนางวางตะเกียบไว้เรียบร้อยแล้วก็เดินไปจูงซูหยวนอัน มานั่งลงพูดปลอบว่าพี่รองแต่งงานเป็นเรื่องดีมิใช่หรือไฉนถึงได้หน้านิ้วคิ้วขมวดเช่นนี้เล่า ซูหยวนอันส่ายหน้าพูดว่าเขาจะแต่งเข้าบ้านตระกูลเจ้าอะไรนะ ตระกูลเจ้า ติงหวันอึ้งงันเจ้าอวินเอ๋อไม่น่าจะเคยเจอซูหยวนหมินกระมัง เหตุไฉนจู่ๆถึงบอกว่าจะแต่งงาน ทั้งยังเป็นคนอย่างซูหยวนหมินแบบนั้นอีก เห็นท่าทางของติงหวัน ก็รู้ว่านางคิดไปไกลแล้ว จึงยิ้มอย่างอ่อนใจพูดว่าไม่ใช่เจ้าอวินเอ๋อ เป็นลูกสาวตระกูลเจ้า ที่มีนาสิบกว่าไร่ของหมู่บ้านข้างๆเจ้าสยา ก็คือลูกสาวเจ้าของที่ดินใหญ่คนนั้นตระกูลเจ้าที่อยู่หมู่บ้านข้างๆเทียบกับคนทั่วไปแล้วถือว่ารวยพอสมควร ดังนั้นจึงถูกเรียกว่าเจ้าของที่ดินใหญ่ แต่เขาจิตใจดีทุกคนจึงเคารพเขาตระกูลเจ้านี้ ก็มีแค่เจ้าสยาผู้นี้ เป็นลูกสาวคนเดียวไฉนถึงหมายตาซูหยวนหมินเสียได้ อืมท่านพ่อท่านลุง ไม่เห็นด้วยทั้งสองคนจึงทะเลาะกันยกใหญ่อย่างไร ฝ่ายหญิงพี่รองจึงหนีออกจากบ้านไปได้ยินว่าไปที่บ้านตระกูลเจ้าท่านลุงโกรธจัดจึงล้มป่วยลุกไม่ขึ้น ซูหยวนอันยังไม่ชินกับการเรียกเช่นนี้พูดแล้วก็รู้สึกประหลาดดูท่าว่าซูหยวนหมิน จะใจแข็งหมายมั่นว่าถึงอย่างไรก็จะแต่งเจ้าสยานั่นให้ได้ เพียงแต่การแต่งเข้าบ้านฝ่ายหญิงเช่นนี้ไม่ว่าอย่างไรก็ทำให้รู้สึกอยู่ต่ำกว่า ยังไม่พูดถึงผู้เฒ่าซูจะยอมหรือไม่ด้วยนิสัยของซูหยวนหมินเช่นนั้นจะแต่งเข้าบ้านฝ่ายหญิงได้หรือ ในใจปฏิเสธเรื่องนี้ติงหวันพูดขึ้นว่าช่างเถอะเรื่องของพี่รอง พวกเราก็ไม่ต้องยุ่ง ได้แต่หวังว่าหลังจากนี้เขาจะไม่เสียใจ มีชีวิตที่ดีก็พอแล้วติงหวันรู้สึกว่าที่ซูหยวนหมินยอมแต่งเข้าบ้านตระกูลเจ้าคงเป็นเพราะเงินทองของตระกูลเจ้า ตระกูลเจ้า มีลูกสาวอย่างเจ้าสยาคนเดียว พอซูหยวนหมินแต่งเข้าไปเช่นนั้นหลังจากนั้น เงินทองของตระกูลเจ้า ก็จะเป็นของเขาและเจ้าสยา ทั้งหมด นางยังได้ยินว่า น้าชายของเจ้าสยา ทำงานให้กับเศรษฐีหลิวในเมืองอีก ค่าจ้างจึงมิใช่น้อยสิ่งเหล่านี้คงเป็นเหตุผลที่แท้จริง ที่ซูหยวนหมิน อยากจะแต่งเข้าไปกระมังอืมต่างคนต่างชะตา ในเมื่อพี่รองคิดเช่นนี้พวกเราก็ทำอะไรไม่ได้ ซูหยวนอันเป็นกังวลแค่สุขภาพร่างกายของผู้เฒ่าซูเท่านั้นพอล้มป่วยเช่นนี้ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะดีขึ้นได้ ติ้งหวันเห็นซูหยวนอัน ยังคงทำหน้าอมทุกข์ พอครุ่นคิดก็รู้ว่าเขากังวลอะไร จึงยิ้มพูดว่าหยวนอันถ้าหากเป็นห่วง พวกเราก็กลับไปเยี่ยมบ่อยๆประเดี๋ยวข้าจะหาเวลาว่างไปที่ร้านยาจัดยาบำรุงร่างกาย ตอนพวกเรากลับไป ก็เอาไปให้ท่านลุงแบบนี้ น่าจะดีขึ้นเร็วหน่อย แน่นอนว่า จะแก้ปัญหาได้ก็ต้องให้คนที่สร้างปัญหามาแก้เอง พวกเราต้องหาวิธีให้พี่รองมาขอโทษท่านลุงแบบนี้ถึงจะช่วยให้ท่านลุงดีขึ้นได้ซูหยวนอันพยักหน้าถอนหายใจแล้วพูดอีกว่า ข้าก็รู้ แต่ก็กลัวว่าพี่รองจะไม่ยอมกลับไปน่าสินิสัยของซูหยวนหมินเขารู้ดี มีแค้นต้องชำระชอบเอาหน้าแต่ไม่มีความสามารถอะไร ซ้ำร้ายนิสัยยังดื้อด้านอีกเกรงว่าหากท่านลุงไม่ยอมตกลงเขาจะอยู่ที่ตระกูลเจ้าตลอดไม่ยอมกลับมาแล้วไม่เป็นไรพวกเราดูกันไปก่อน หาเวลาเหมาะสมค่อยไปหาพี่รอง ติงหวันยกชามกระเบื้องขึ้น แล้วตักข้าวให้ซูหยวนอัน รีบกินเถอะอาหารเย็นแล้วอืมซูหยวนอันยก ชามขึ้น สองสามีภรรยากินข้าวด้วยกัน พูดคุยกันสนุกสนานบ้าง เป็นครั้งคราว นับเป็นเรื่องหวานล้าม อยู่ไม่น้อย บทที่ห้าสิบเปลี่ยนชื่อร้านปักเย็บ หา ร้านปักเย็บจะเปลี่ยนชื่อหรือ เมื่อทุกคนได้ยินคำพูดของผู้ดูแลหลิว ต่างมองเขาด้วยความตะลึงป้ายที่ร้านปักเย็บตระกูลหลิว แขวนอยู่ตั้งแต่ที่เริ่มเปิดร้านมา ก็คือร้านปักเย็บตระกูลหลิวยี่สิบปีมาแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนไฉนวันนี้จู่ๆถึงคิดจะเปลี่ยนชื่อขึ้นมา ร้านปักเย็บตระกูลหลิวเปิดที่เมืองชิงเหอมานานขนาดนี้ มาถึงวันนี้ก็ยี่สิบปีพอดีระหว่างนี้ร้านปักเย็บเอง ก็ผ่านวิกฤตมาไม่น้อย ที่ผ่านมาได้ทุกครั้งก็เป็นเพราะการดูแลและความเชื่อใจจากทุกคนข้าเหล่าหลิวขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนพวกเราสนับสนุนร้านปักเย็บมาณที่นี้ด้วยผู้ดูแลหลิวโค้งคำนับลึกๆแล้วว่าพูดต่ออีกว่าวันนี้ร้านปักเย็บจะเปลี่ยนชื่อก็จะตั้งชื่อที่มีความหมายดีๆหวังว่าหลังจากนี้เส้นทางของร้านปักเย็บจะดีขึ้น และหวังว่าทุกคน จะอยู่ทำงานต่อที่ร้านปักเย็บนี้ร่วมกันสร้างร้านปักเย็บกับพวกเราคำพูดของผู้ดูแลหลิว ทำเอาคนไม่น้อยน้ำตานองหน้าพวกเขาก็แค่คนธรรมดา ที่อาศัยฝีมือทำมาหากิน การที่อยู่ทำงานที่ร้าน ปักเย็บตระกูลหลิวได้ ก็ถือเป็นความโชคดี ของพวกเขาแล้วเช่นกัน เหอใหญ่ต้องพูดให้ซึ้งใจเช่นนี้ด้วย ผู้ดูแลหลิวท่านเป็นใครร้านปักเย็บเป็นอย่างไรพวกเราก็รู้กันอยู่การที่ได้ติดตามท่าน ถึงจะเป็นความโชคดีของพวกเราใช่แล้วแล้วผู้ดูแลหลิวเกรงใจเกินไปแล้ว คำพูดของทุกคน ทำเอาผู้ดูแลหลิวรู้สึกเศร้าเล็กน้อยและไม่รู้นึกถึงอะไร จู่ๆเขาก็ถอนหายใจอย่างไม่มีสาเหตุ ใช่แล้วผู้ดูแลหลิว ร้านปักเย็บพวกเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร เทียบกับร้านไฉอวิน ร้านสู้อีแล้วยิ่งใหญ่กว่าหรือเปล่าไม่รู้ว่าจู่ๆใครถามขึ้นมา ความสนใจของทุกคน จึงย้ายไปอีกครั้ง เช่นนั้นก็เรียกร้านยิ่งใหญ่ตรงๆไปเลยค่ะว่าร้านชิงอีก็ไม่เลวเช่นนั้นก็ซ้ำชื่อกับร้านสู้อีแล้วไม่ได้ได้ เห็นทุกคนกำลังคุยกัน เรื่องชื่อร้านใหม่อย่างร้อนแรงไม่ต้องพูดถึงว่า ในใจผู้ดูแลหลิวรู้สึกดีขนาดไหน ไม่เช่นนั้นก็เรียกร้านจินซิ่วเถอะ ติงหวันยืนอยู่ที่ประตูสองมือถือตะกร้าได้ ยิ้มพูดขึ้น จินอวีจินซิ่วของจากร้านปักเย็บของพวกเราจะต้อสวยงามประณีต มีค่าเหมือนกับทองหยกแน่นอน ร้านจินซิ่วชื่อดีผู้ดูแลหลิวลูบเคราตัวเอง ยิ้มพูดขึ้น งั้นก็เรียกร้านจินซิ่วเถอะทุกคนว่าอย่างไร เห็นทุกคนเริ่มคุยกันอีกครั้ง แต่ผลสุดท้ายก็เห็นด้วยกันหมด ที่จริงแล้วก็ไม่มีอะไรเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเพราะถึงอย่างไร ร้านปักเย็บก็ไม่ใช่ของพวกเขา แต่การกระทำของผู้ดูแลหลิว ก็ยังคงเติมเต็ม ความภาคภูมิใจเล็กๆของพวกเขานี่ก็เป็นวิธีเล็กๆที่ดึงใจคนเข้ามาของติงหวันชื่อร้านพวกเขา ได้คิดเอาไว้นานแล้วที่ทำแบบนี้ก็เพื่อเพิ่มความจงรักภักดี ของพวกเขาที่มีต่อร้านปักเย็บ ถึงแม้ว่าผลที่ได้ จะไม่มากนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า ก็จะเห็นผลอยู่บ้าง ขณะเดียวกัน นางก็เตรียมตัวไว้ สำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินในอนาคตนางไม่สามารถรับประกันได้ว่าทุกคนจะอยู่ ข้างร้านปักเย็บ แต่ขณะที่ร้านปักเย็บลำบาก ขอเพียงอย่าซ้ำเติมกันก็พอ ต้องยอมรับว่าวิธีของติงหวัน ถูกต้องแล้ว หลังจากนั้นไม่นานนางก็ได้ผลลัพธ์ เมื่อตั้งชื่อร้านปักเย็บเรียบร้อยแล้ว ผู้ดูแลหลิวก็เริ่มหาช่างไม้มาทำป้ายรูปแบบของป้ายก็เป็นติงหวันที่วาดกับมือเอง นางใช้อักษรศิลป์ของชาติก่อน บวกกับเครื่องหมายลายเถาวัลย์อีกเล็กน้อย ออกแบบป้ายที่ไม่เหมือนกับใครสำหรับโลกนี้ขึ้นมา นางจะทำให้ร้านจินซิ่ว กลายเป็นร้านปักเย็บหัวเรือใหญ่ ที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้ นางจะสร้างอาณาจักรการค้าที่เป็นของตัวเอง นางเคยรับปากย่าไว้ว่า จะตามหาสิ่งของ ที่ค่อยๆถูกคนในโลกนี้หลงลืม กลับคืนมา ตอนนี้ถึงแม้นางจะเปลี่ยนมา อยู่อีกที่หนึ่งแล้ว แต่นางเชื่อในเมื่อนางสามารถทำให้งานปักเย็บที่ค่อยๆหายไป ในชาติก่อนกลับมาได้อีกครั้งที่นี่เช่นนั้นก็สามารถทำให้มัน สืบทอดต่อไปได้เช่นกัน